สวัสดีครับผม ในคลิปนี้ก็อยู่ในแอป YouTube นะครับ บนมือถือ Android นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ปิดโหมดที่จำกัดนะครับ หรือว่าปิดโหมดที่ YouTube เขาจะจำกัดคอนเทนต์บางอย่างออกไปนะครับ ไม่ให้เราเห็น วิธีการทำนั้นไม่ยาก มาดูกันเลย อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้ามาบนแอป YouTube ของเพื่อนๆก่อนนะครับ จากนั้นให้ไปที่เจ้ารูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ตรงมุมขวามือด้านบน ตรงที่ลูกศรชี้ ในหน้านี้ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ หรือ Setting ที่เป็นไอคอนรูปฟันเฟือง
Okay.
และก็ไปที่เมนูแรกได้เลย ทั่วไปหรือ General นะครับผม ในหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาทางด้านล่างเลย มันจะมีคำว่าโหมดที่จำกัดอยู่นะครับ หรือเมนูที่สองนับจากด้านล่างขึ้นมา ทางด้านหลังเขาจะมีปุ่มสีฟ้าอยู่แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเอานิ้วแตะลงไปได้เลย อ่า ให้มันกลายเป็นสีเทาๆแบบนี้แปลว่าถูกต้องนะครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ก็กด back กลับไปใช้งาน YouTube ได้ตามปกติเลยครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ